أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
อัลนะครับนะเริ่มต้นด้วยกับฮัมซะวะซอนนะครับเราจะต้องอ่านด้วยกับว่าอ่านด้วยกับฟัตฮะเลยนะครับถ้าเริ่มต้นขึ้นต้นด้วยกับเขาก็ต้องอ่านไอตัวฮัมซะวะซอนต้องอ่านฟัตฮะอัลลาลาตัวลามบนลามมีตัชดีดอยู่ในกล่องเสียงลากระดูกลิ้นอัลลาลาสั้นรีตัวซานไปลิ้นแตะที่รอยฟันบนนะครับไม่ปนลมรียาวสองนาสั้นยะบะนะครับตรงนี้สะท้อนเบากอลกอลาซุกรอยะบะคอตัวคออยู่ที่ลำคอส่วนบนนะครับ คอนะครับตัวคอบนลมเรื่องคอสั้นรูยาวสองนะครับวาวตายหน้าวาวตายเป็นดอมมะนาสั้นนะครับตัวนูนปลายลิ้นและหลังลิ้นจรดกลางเหงือกนะครับนะวาสั้นนะครับตัววาอยู่ที่ริมฝีปากยื่นปากไปด้านหน้าวะยะนะครับยามซะยะตัวอัมซะลงที่ลำคอส่วนลึกยะนะครับอย่างยะ หรือว่ายะไม่ได้นะครับหรือว่ายะไม่ได้ยะยะนะครับเนี่ยประมาณนี้มูสั้นรูยาวสองวาวตายหน้าวาวตายเป็นดอมมะนะครับนั่นนะครับไปสะกดกับตัวนูนนะครับมีตัชดีดหน่วงเสียงนะครับนาสองซาสั้นนะครับตัวซีนพ่นลมนะครับซอสซินไซอยู่ที่ช่องลิ้นหรือช่องปากนะครับนาซาบิลกระดูกลิ้นลามกอมารีบิลบุคตัวบ้าอยู่ที่ริมฝีปากนะครับปิดปากก่อนออกเสียงบ้าเป็นอักษรที่ไม่พ่นลมแล้วก็แน่นนะครับ บุคตัวคออยู่ที่ลำคอส่วนบนบุคลีลีสั้น วาสั้นนะครับยักตัวกับพ่นลมยักตูมูนตัวตาปลายลิ้นแต่ที่โคนฟันบนนะครับพ่นลมตูมูนตรงนี้หยุดได้แล้วก็ย้อนตรงนี้วายักตูมู ตูสั้นมูสองนาสั้นมานะครับมายาวนะครับนะ วิธีการสังเกตนะถ้าเราเห็นหางแบบนี้เนี่ยเราก็ จำไว้เลยว่าอ่าน5ไปก่อนเดี๋ยวเราก็มาแยกว่ามัดยาอิสมุนฟาซินหรือว่ามัดวาญิบมุตตะซินเราก็มาแยกนะเราก็สังเกตง่ายแบบนั้น อายาวสองนะครับ อายาวสองตาสองหูสั้นหาใหญ่ลำคอส่วนลึกนะครับหาใหญ่ลงบนลำคอส่วนลึกพ้นลมหูสั้นมุนตัวมีอยู่ที่ฝีปากปิดปากก่อนเสียงมุนลอนำชื่อตัวลานำหน้าแบบฟาราและก็ดอมะอันดลอนะครับหูสั้นมีนูนตาเจอกับไฟฟ้าซ่อนตัวนูนจ่อตัวฟ้าฟ้าอยู่นะครับปลายฟันบนหมักเลยฝีปากล่างมีฟัด เนี่ยฟ้านะครับไปสะกดกับตัวฟัดลี นะครับหาใหญ่ลงไปลำคอส่วนลึกวาสั้นวะอะฮัมซะอินอะยาวะอะเมียวะอะตัด ตัวตาไปลิ้นแต่ที่โคนฟันบนตรงนี้สะท้อนบอกของละสุรตัดนายาวสองนะครับลิ้นกระดูกลิ้นลามนะครับกระดูกลิ้นลามลามลิ้นกายาวสองฟีสั้นรียาวสองกาฟีรีรียาวสองนะครับนาสั้นนาอาอาตัวอินลำคอส่วนกลางนะครับ เห็นไม่พ้นลมแล้วก็เป็นอักษรเสียงกลางนะครับไม่เน้นไม่หลวงอาสั้นอาดาตัวดานปลายลิ้นแต่ที่ได้ฟันบนรายาวสองบัมสระสองเจอกับมีดาวมันกุณะอะไรเข้ากันหน่วงเสียงสองบัมมูสั้นมูฮีฮีสองนะครับมูฮีนาอยู่ที่สระฟะระไตก็เรียกมัดอีวัดนะครับ วัลกระดูกลิ้นนะวัลลาลาสั้น รียาวสองตัวดานไปลิ้นแต่ที่ไรฟันบนนะครับยาวสองนาสั้นยุงนุนตาเจอไฟฟ้าส้นตัวนูนจตัวฟ้าฟีสั้นฟีตัวฟ้าปลายฟันบนมาเอาฟีปากล่างบนลมฟีกูตัวคอฟอยู่ที่โคนลิ้นนะครับนะอูแล้วก็เป็นอักษรเสียงแน่นด้วยตัวคอฟนะครับแล้วก็อักษรเสียงแผงแต่ว่าไม่อ้วนนะครับนะ อูยาวสองนาสั้นอัมมีมตาเจอกับวามครับฮาชบวีไอชตัวมีมนะครับอัมวาอย่าไปอัมมาไม่เอาหรือว่าอัมหนงเสียงไม่ได้วาวาสองลาสั้นลาหุมมีมตาเจอกับรอก็อิฮาชฟวีเช่นเดียวกันนะครับลีสั้นอายาวห้านะครับมัดวายิมุตซินฮัมซากับอักษรเสียงยาวอยู่ในคำคำเดียวกันอาอันอันหน่วงอันนัสอยู่ได้นะครับวาสั้นลายาวสองวาลายุนะครับยามซายุมีสั้นมีนูนูสองนาสั้นนาบิลลานะครับนำชื่อตัวลานำหน้าด้วยกัสรออันเบลาบิลลาฮิฮีสั้นวาสั้นวาลาลาสองบิลกระตุกลิ้นนะครับ บิลยาวบนวามีสุกุลก่อนนะว่าเป็นฟารานุ่มมิลมินกระตุกลิ้นลามกอมารีนะครับอาฮัมซาอยู่ด้านในนะครับอ่านยาวนะครับฮัมซาอยู่ด้านในแบบนี้ต้องอ่านยาวนะครับยาวสองอาคิดอย่าอาคิดไม่เอาอาคิดคิดนะครับวาสั้น ว่าไม่นุนตาเจอกับยายดาวมันกุณะอ่านเข้ากันหนองเสียงสองนะครับมีสี่ตัวยาวมีนุน ว่าไม่ยายาสั้นยากูกูสั้นนิชัยตอนะครับตัวกับอยู่ที่โคนลิ้นพลมนิชัยตอนูนเป็นสะกดกับตัวเชนนะครับตรงนี้ลามชัมซียานิ่งกองเสียงชัยตัวเชนพ่นลมกระจายลมยิมเชนยาอยู่ที่กลางลิ้นนะครับชัยตัวเชนพ่นลมกระจายลมด้วยนะครับชัย นะครับชัยบนยามีสุกูลก่อนนะยามีฟ้านุ่มนวลปอสองนะครับมีริบเล็กอยู่ตัวปอปลายลิ้นแตะที่โคนฟันบนพ่นไม่พ่นลมนะครับแล้วก็เป็นอักษรเสียงแน่นเป็นอักษรเสียงแผลงแล้วก็เป็นอักษรเสียงอ้วนด้วยนะครับแล้วก็เป็นอักษรเสียงสะท้อนด้วยนะครับตัวปอนอนูนูสั้นลาสั้นฮูยาวสองตรงนี้เขาเรียกมัสซีลักกอซีรอยาแบบธรรมดา อตัวกอฟอยู่ที่โคนลิ้นนะครับ หนารีสองกอรีนาสระสองเจียวไฟฟ้าซ่อนสระสองเจียวตัวฟ้าฟาสั้นฟาซา ซาตรงนี้ยาว5นะครับมัดวาญิบมุตตซินนะครับฮัมซากับสอนเสียงยาวอยู่ในคำเดียวกันฟาซาอาอย่าฟาซาอาไม่เอาฟาซาอากอตัวกอบอยู่ที่คนลิ้นหนากอรีรีสองกอรีนาอยู่บนสระฟัดอะไตนะมัดอีวัด ยาวแค่สองวาสั้นนะครับมายาวสองวามาซาลาสองด้วยอาตัวอีลำคอส่วนกลางอาลัยบนยามีสุกูลก่อนหน้ายาเป็นฟ้าน้ำนนอาลัยฮิมมีมตาเจกับลามอิทาชฟวีอาชัตตัวมิมเราบนวามีสุกูลก่อนหน้าวาเป็นฟ้าน้ำนนเราอาตรงนี้นะครับ ฮัมซาเนี่ยไปนำหน้าอักษรเสียงยาวหรือว่าฮัมซาไปนำหน้าอักษรเสียงมัดเนี่ยเขาเรียกว่ามัดบะดัลนะครับยาวสองนะครับเนี่ยอามานูเนี่ยนะครับคำว่าอาเนี่ยนะมัดบะดัลนะครับเพราะว่าฮัมซาไปนำหน้าอักษรเสียงยาวนะครับวิธีการสังเกตนะครับมาสั้นนูสองบิลลานำชื่อตลานำหน้าด้วยกัสรอนะครับชื่อของเราจะต้องอ่านเป็นลานะครับบิลลาฮีฮีสั้น วัลกระดูกลิ้นลามของนี้วัลเยาบนวามีสุกุนก่อนหน้าวาฟ้าน้ำนวลเยามิลกระดูกลิ้นมิลอาคิรอย่าเครียดไม่เอาคิดอาคิดนะครับอย่าคลิกควบกำก็ไม่เอาวาสั้นอังนุนตาเจียวฟ้าส้นตัวนูนจอตัวฟ้าอังฟ้าฟ้าสั้นคูยาวสองมิมนะครับบนมีตัชดีดของเสียงวาจิบุนกุนะมิมมามาสองรอสั้นตัวนี้รอหนานะครับรอซาตัวไซปลายลิ้นสั่นนะครับไอ้ปลายลิ้นสั่น นะครับซอสซินไซอยู่ที่ช่องลิ้นหรือช่องปากนะครับตัวไซเนี่ยมันมีก็เสียงคล้ายสัตว์ปีกนะครับก็คือเนี่ยนะครับรอซากอสั้นหมดเลยรอซากอฮูมุลลอสั้นหมดเลยนะครับรอซากอฮูมุลลอตรงนี้หยุดก็ลงมาที่ลำคอส่วนลึก วาสั้นกาสองนัลลอนำชื่อตลานำหน้าด้วยฟาระอ่านเป็นลอนะครับชื่อของเราอ่านชื่อของเราอ่านเป็นลอลอฮูฮูสั้นบีสั้นบีฮิมมีมตาเจอกับอินนะครับอิฮาเชฟวีอาชัตตัวมีมบีฮิมอาตัวอีลำคอส่วนกลางนะครับเนี่ยอาลีตรงนี้ยาวสองนะครับลีมาหยุดบนสระฟาระไตก็เรียกว่ามัดอีวัดยาวแค่สองศอดะกัลลอฮุอะซีม